เอสโพสต์ภาพลูกสาวและภรรยา จากเยอรมนี เป็นพระเอกหนุ่มมาดเข้มที่มากด้วยฝีมือสำหรับเอสกันตพงษ์และถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดี ว่าเอสนั้นเป็นพระเอกที่เก่งมากๆ อย่างตอนนี้ก็กำลังมีละครออนแอร์เรื่องแม่เบี้ย ซึ่งบอกเลยว่ากระแสดีมากๆ เรตติ้งพุ่งไม่หยุดเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาเอสเศร้าไม่น้อย เพราะว่าภรรยาและลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่าต้องบินกลับไปเยอรมนีเพื่อไปหาคุณตาคุณยาย ซึ่งหนุ่มเอสก็ไปส่งภรรยาและลูกสาวที่สนามบินอีกด้วย ซึ่งล่าสุดทางด้านหนุ่มเอสก็อวดรอยยิ้มหวานๆของลูกสาวที่ส่งตรงมาจากเยอรมนี โดยมีการระบุคุณวาเลนติน่าและคุณแม่ ส่งความคิดถึงมาจากเยอรมนีนะคะ Sending tons of love from Germany from Valentina นอกจากนี้ยังมีภาพของน้องวาเลนติน่าที่อยู่กับคุณตาคุณยายอีกด้วย ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียว สาวน้อยร่าเริงสดใส ยิ้มหวานๆทำเอาพี่ๆแฟนคลับ ใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวละค่ะ